Mini heart mini heart กล้องน้องเสือนะกล้องน้องเสือมองด้วย โอเคเออแม่ได้พ่อได้ โอเคนะ หนึ่งสอง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเตรียมตัว
ได้ค่ะเดี๋ยวให้ถ่ายแบบเป็นทางการก่อน
ครั้งหนึ่งครับครั้งหนึ่งครับครับ ขออนุญาต อาท่านอำเภอแนะนำหน่อย
ไม่เคยมีปัญหาครอบครัว สิ่งหนึ่งถ้ามีเนี่ย ปัญหามันไม่เกิด คือสติ เมื่อไหร่ที่เรามีสติ เราจะรู้ เราจะมีความอดทน เราจะมีความอดกลั้น แล้วความรักมันจะเกิดกลับมา เมื่อไหร่เรานึกถึงความรักเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันจะ เป็นคู่กันแล้วเนี่ย สิ่งที่พวกผมเนี่ยอยู่อำเภอทำมาทั้งชีวิตอะไม่อยากทำที่สุด คือจดทะเบียนหย่า ผมไม่อยากให้คนเลิกกัน แต่สังคมมันทำให้คนมันมีปัญหาแล้วมันอยู่กันนาน อยู่ด้วยกันอย่างมั่นคงอยู่ด้วยกันนานๆโอกาสนี้แม่งไม่ได้มีง่ายๆมันมีแล้วคว้ามาแล้วต้องให้มันอยู่นานๆถูกไหม
ครับ ขอบคุณครับ ครับ แน่นอนถูกครับ
รอมากี่ปีแล้ว
จะสามสิบสองปีแล้ว
คู่เนี้ย ผมว่าเป็นกันมานานมาก
รักกัน
คู่เนี้ยต้องนานมาก
ตั้ง
อยู่เจอกันกี่ปี
สองพันห้าร้อยสามสิบหกจบจบมหกไปเรียนปริญญาก็เจอกันเลย
โอ้โห จบมหก และไอ้ที่แบบ รักกันจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่
ก็ตั้งก็ถัดจากนั้นหนึ่งปี ปีสามเจ็ดก็อยู่ด้วยกันมาเลย
สามเจ็ดเลยใช่ไหม สี่สิบปีแล้วนะเว้ยสามเจ็ด
ก็เกือบแล้ว
สี่สิบปีแล้วนะเว้ยสาม
เกือบเกือบค่ะ
เกือบเกือบ
เจ็ดเนี่ย
เกือบเกือบแล้ว
เนี่ยปีเข้าปีที่สี่สิบเอ็ดแล้วนะเว้ย ถูกป่ะ
นานเนี่ยแก่แล้ว
ผมว่ามองแล้วแบบคู่นี้นานคู่อื่นไม่นานก็คู่นี้ คู่นี้ต้องนานมาก
นาน
สี่สิบปีสุดยอด
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้มีโอกาสแล้วเว้ยได้โอกาสแล้ว ยินดีด้วยยินดีด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะถ่ายรูปกันนะ
ถ่ายรูปยังไง
ครับผม
เขาให้เข้ามาถ่ายรูปมาถ่ายรูป
เขาให้ทำไม
อ๋อ
ด้วยมา
ถ่ายรูปตรงนี้ไหมถือนะถือ
ถือไว้อาการไว้
ผู้ว่าอยู่มาผู้หญิง
ยืนอย่างนี้แหละไปเราอยู่ข้างๆนี่แหละ
ผู้หญิง
เราไม่แหวกตรงกลางไว้เราไม่ไป
อนุบาลอำนาจเจริญค่ะ
อืม ก็อีกคนกำลังจะจบปริญญาแล้วนะครับแต่อีกคนนี่ก็ยังเล็กอยู่ นะแต่เป็นเป็นลูกเป็นลูกจริงๆของน้องชายน้องชายคุณนกนะ เป็นลูกจริงๆของเขานะเราก็รับมาเลี้ยงรับอุปการะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคนขอบคุณมากๆขอบคุณท่านปลัดนะดูแลตั้งแต่มาถึงขอบคุณท่านผู้ว่าราชการ ขอบคุณไปถึงทุกๆคนทั้งที่อยู่ที่นี่ ในจังหวัดยโสธรแล้วก็ทุกๆจังหวัดขอบคุณที่ที่เมตตาและก็รักรักในพวกเรานะ คือ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ขอบคุณอีกครั้ง ทบุตรครับจากกันวัดเจริญ
ค่ะ จันเจ้าเวรุวนารักษ์ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดยโสธรค่ะ
ในในความรู้สึกวันนี้เนาะคือ เราเราสองคน อยู่ด้วยกันมาก็สามสิบเอ็ดปีแล้วตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะ ก็ไม่ไม่คิดนะว่าจะมีวันนี้นะพวกเราก็ได้แค่หวังว่าสักวันหนึ่งน่าจะมีโอกาสที่เราได้ทำอะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมายเหมือนคนอื่นเขาเพราะว่าจริงๆแล้ว ความรักมันไม่เลือกเนาะ แล้วก็ผู้พัฒน์เองก็อยู่กับคุณนกมานานนะจนจนเรารู้สึกว่า พอมาถึงวันนี้จริงๆเราเราจะทำตัวยังไง เราจะแต่งตัวกันยังไงเราจะทำอะไร แล้วเราไปแล้วเขาจะให้เราไป เอ่อไปอะไรไปทำเอกสารช่องไหนนะ ก็ยังงงอยู่แต่ที่เลือกมาที่ยโสธรเพราะว่าคุณนกแกเป็นคนจังหวัดยโสธร ก็ก็ให้เกียรตินะมามาที่บ้านเขามาเริ่มที่บ้านเขาพอเราเริ่มที่นี่แล้วก็ก็ให้มันมาที่นี่ทั้งหมด และที่ดีใจมากๆก็คือ เรามีเด็กในอุปการะสองคน ซึ่งเราเลี้ยงเขาตั้งตั้งแต่เกิดทั้งสองคนเลยนะ หลังจากวันนี้ไปเด็กสองคนนี้เขาจะได้มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่มีทุกอย่าง สมกับที่เขาเราเรียกเรียกเขาว่าเรียกเราว่าป้าเรียกแม่ว่าแม่นะต่อไปเขาจะได้เรียกว่า ป้ากับแม่ อย่างภูมิใจ เราก็จะได้เป็น เป็นป้ากับแม่เขาอยู่จริง ขอบคุณครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเงาธง มันเป็นเงาธง
ได้ยินตรงไหน
ได้ไหม
หนึ่งสองสาม โอเคถอยให้ถอยให้
ที่ เป็นเหมือนเราอะอยากให้สมหวังทุก
โอเค
ความ รู้สึกที่รอคอยมาตลอดชีวิตค่ะ ในการเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ ก็เราคบกันแบบผู้ใหญ่แบบเปิดเผย ผู้ใหญ่บ้านก็ให้เกียรตินะคะ ให้เกียรติยอมรับว่าเป็นแฟน ตัวรองเองก็ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นเขาก็เป็น มีลูกสองแต่ว่าเราก็ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ใจดีและก็สวยด้วยนะคะ
คิดยังไงกับพรบสมรสเท่าเทียม
ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่ประเทศเรามี กฎหมายนี้เข้ามานะคะให้ความเท่าเทียมทุกความรักนะคะตัวดิฉันเองก็ดีใจมากก็ถือเป็นโอกาสนี้วันแรกในการ kick off เลยค่ะ ค่ะก็อยากจะบอก ทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักรูปแบบไหนก็ตามนะคะมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์เอื้ออาทรแก่กัน และก็ให้ความรักความซื่อสัตย์ต่อกันได้ไม่ต้องว่าเป็นเพศไหน เป็นหญิงหรือชายหรือว่าเพศอะไรก็ ให้ความเสมอภาคให้ความซื่อสัตย์รักกันได้ อย่างค่ะ
โอเคใช่ไหมครับที่มีพรบสมรสเท่าเทียม